มาที่เรื่องของพี่ใหม่ดาวิกากันบ้างดีกว่านะฮะ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เจ้าตัวถึงขั้นไปเอ็กซเรย์สแกนหน้าโชว์
ว่าหน้าฉันน่ะศัลยกรรมหรือไม่ผ่านมือหมอผ่านมีดหมอหรือไม่ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือก็ไม่ได้ทำอะไรนะ
อืม ใช
แต่งานนี้บอกเลยว่าหลายคนจับตามองว่า
่
คลิปนี้เกิดขึ้นจากความโมโหใช่ไหม หรือคลิปนี้สร้างขึ้นมาลง YouTube เพื่ออะไรฟาดใครหรือเปล่า ไปเจอน้องใหม่ ให้น้องใหม่เล่าเรื่องนี้ดีกว่าว่าอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นจากอารมณ์เราหรือเปล่าเชิญค่ะ
ตามเลยครับ
แล้วหนูจะแรงเพื่อ
เออ
<laughs> เราเล่นเราเล่น
อ่ะอันนั้นก็คือแบบ
เนี่ยหนูก็ถามตัวเองเหมือนกัน
เออ
พอตอบไปเสร็จ <laughs> หนูจะแรง แต่ที่จริงหนู แต่ที่จริงอ่ะหนูอ่านแล้วอ่ะ
เออ
หนูตอบเลือกตอบคอมเมนต์นะนะ หนูตอบด้วยความแบบเหมือนเอ็นดูนะ
เออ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 
หนูไม่ได้ว่าอะไรนะ เพราะว่าหนูแค่รู้สึกว่าผมไม่เคยเห็นเลยอ่ะ ไม่เคยเห็นใครที่แบบคอมเมนต์มาด้วยความมั่นใจขนาดนี้
มัน
มั่นใจจริงๆ
เออ
มั่นใจมากอะไรอย่างเงี้ย
มันเข้าสิงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
แค่นั้นเลย
แล้วตอนนั้นไม่ได้โมโหใช่ไหม
หนูไม่โมโห เพราะว่าคอมเมนต์อื่นด่าหนูด่าเยอะกว่านี้อีก ไม่แมนเป็นถึงเขาด่าหนูนะ แบบแต่หนูไม่ได้โมโหจริงๆ แต่หนูรู้สึกว่าเขาเขียน detail มาค่อนข้างเยอะว่า อันเนี้ยต้องทำอันนี้ อันนี้ต้องทำอย่างนี้ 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 หนูก็เลยแบบ โอ้โห พี่มั่นใจมากเลยอะที่พี่พูดมาหนูไม่ได้ทำเลย จบนะคะอะไรอย่างงี้เอาเอาง่ายๆ
เออคอมเมนต์นั้น
ไม่ได้ไม่ได้โกรธค่ะไม่ได้โกรธอะไรเลย
อ่า
สนุกสนุกเดี๋ยววานแฟนๆแฟนๆทุกคนนะคะไปช่วยตอบให้หน่อย
บอกเขาหน่อย บอกเขาหน่อยช่วยตอบแทนหน่อย
ช่วยตอบแทนหน่อย
ดาวิเหนื่อยแล้ว ดาวิไม่ตอบแล้วนะเรื่องเนี้ยก็ฝากตอบหน่อยได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สรุปง่ายๆหนึ่งคือน้องใหม่ดาวิกาไม่ได้ผ่านมีดหมอสองคือการถ่าย YouTube ทำคลิปครั้งนี้เพื่อตอบคำถามหลายๆคนที่บอกว่าเธอศัลยกรรมและสามคือไม่ได้เกิดจากอารมณ์โกรธเลย
จริงครับตัวพิมพ์กับน้ำเสียงมันอาจจะไม่ต่างกันไม่ไม่เหมือนกัน
ใช่เพราะฉะนั้นก็ผ่านค่ะดราม่านี้ผ่านนะ
ผ่านไปครับ
จ้า